นะครับรวมทั้งหมดก็ประมาณ30คดีซึ่งจำเป็นต้องมีทนายความ นะครับผมก็ใช้วิชาชีพทนายความก็เรื่องปกติครับ เข้าไปเป็นทนายความให้กับโรงเรียนสารสาสน์ นะครับแล้วก็เป็นทนายความให้กับครูพี่เลี้ยงต่างๆนะพวกพี่เลี้ยงต่างๆครูจุ๋มครูเจิมอะไรนี้ก็เป็นการใช้วิชาชีพ
ครับก็วันนี้ก็ เข้ามาที่อัยการสำนักงานอัยการสูงสุด ก็มาขอความเป็นธรรม ให้กับ ลูกๆของพวกผมนะครับ ซึ่งเคสของลูกผมเนี่ยโดนค่อนข้างเยอะมากครับ
ประเด็นก็คือบางคนบอกต้องปิดโรงเรียนไปเลย ปิดโรงเรียนไปเลยเนี่ยโรงเรียนสารสาสน์มันมีชั้นตั้งแต่อนุบาลยันม.6 นะ ที่มีปัญหามันชั้นอนุบาลเด็กเล็ก แต่ไปปิดชั้นม.6 แล้วไอ้เด็กที่เหลือมันไปเรียนไหน พูดในแง่ข้อจริงเด็กมันไปเรียนไหน นะ มองอีกมุมหนึ่งว่ามองครอบคลุม นะครับเด็กไปเรียนไหนนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเขาผู้บริหารเขาแฟร์ไหม ในมุมมองของผมในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่งผู้ปกครองเขาก็แฟร์นะเขาก็เอาคลิปวิดีโอให้เลยให้ นะครูเป็นยังไงครูก็ยอมรับสารภาพ นะก็บอกว่ากระทำความผิดจริงนะจะล้อเล่นล้อจริงล้ออะไรแล้วก็แต่ก็ผิด นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวแบบสำหรับโรงเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นแต่จริงๆเคสนี้มันดีนะมันเป็นตัวแบบให้โรงเรียนทั่วประเทศแล้วมันทำไม่ได้นะการไปตีเด็กไปทำร้ายเด็กอะไรเหมือนแต่เดิมไปใช้หลักคิดเดิมโหเมื่อก่อนนี่ผมเรียนนะขนาดมุงฟอร์ดผมโดนไม้เรียวฟาดพัว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็ผมเอาประเด็นทางสังคมบ้างแล้วกันนะไม่ค่อยได้คุยแล้วคุยแต่เรื่องการเมืองนะเดี๋ยวก็เบื่อกัน ว่าผมพูดเป็นการเมืองผมเรียน leadership ผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง นะผมถึงสามารถที่จะวิพากษ์ นะครับวิเคราะห์และก็สังเคราะห์โดยส่วนใหญ่สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของงาน วิเคราะห์กันโดยส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของโรงเรียนสารสาสน์ นะครับที่มีครู ไปทำร้ายเด็กไปผลักไปถุงดำใส่ไปตี เป็นประเด็นดราม่าทางสังคม นะคนที่เป็นผู้ปกครองก็เกิดความไม่พอใจผมก็มีลูกเล็กเหมือนกันนะผมก็ไม่พอใจเหมือนกันนะแต่ขณะเดียวกันมาดูหลักวิธีการ ว่าหลักวิธีการเหล่านั้นเนี่ยครูทำถูกไหมถ้าเราเป็นพ่อลูกเราโดนแบบนั้นขึ้นมาบางคนก็โมโหไปทุบไปตีไปตบไปถีบครู <laughs> นะฮะ จนเป็นประเด็นแต่ที่เป็นประเด็นมากกว่าเนี่ยก็คือทนายเดชาเนี่ยพาครูจุ๋ม ซึ่งเป็นครูที่ถูกไปทำร้ายเด็กนะถูกมองว่าไปทำร้ายเด็กมีคลิปวิดีโอโผล่ขึ้นมา โรงเรียนก็ให้คลิปวิดีโอกับผู้ปกครองไปการทำร้ายเด็กพอทำร้ายเด็กขึ้นมาก็มี ทนายอีกฝั่งหนึ่งที่ก็พาผู้ปกครองไปร้องเรียนพาผู้ปกครองจะเอาผิด ไปออกทีวีเอาเป็นประเด็นดราม่าทางสังคม <coughs> ก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ไปบอกว่าโรงเรียนจะต้องตรวจสอบใบอนุญาตเรียกตำรวจมานายกต้องจัดการสั่งให้อย่างนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเจ้าของโรงเรียนก็ไม่พอใจว่าผมจะปิดโรงเรียนจะให้ผมดำเนินการเรียนไอ้คนที่เรียนจะไปทางไหนโน่นนี่อย่างไรก็เป็นประเด็นที่โต้เถียงกันไปมานะเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ ว่าในเชิงปรากฏการณ์ทนายเดชาชี้แจงว่าอย่างไรนะที่ไปทำคดีครูจุ๋มเนี่ยนะฮะเรื่องของสารศาสตร์บอกลุงก็คือเจ้าของโรงเรียนเนี่ยเขาว่ายังไงเดี๋ยวก็มาว่ากันในส่วนของกระบวนการวิเคราะห์และก็กระบวนการการสังเคราะห์กันนะครับ
ซึ่งผมก็นะเขาก็เชิญผมไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายผมก็รับดำเนินการ นะครับทุกคดีครับต้องมีทนายความครับ นะไม่ว่าคดีนั้นจะเป็นคดีฆ่าคนตายค้ายาเสพติดคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีทนายความอันนี้เป็นหลักพื้นฐานสากล นะครับนะผมก็รับเป็นทนายความให้กับ โรงเรียนสารสาสน์ มันมีหลายคดีหลายข้อหาเช่นเกี่ยวกับเรื่อง นะ รับบุคคลซึ่งไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูเข้าเป็นครูข้อหาแรกอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผู้อำนวยการจะโดนดำเนินคดี นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะอย่างข้อหาประเภทนี้นะครับที่จะโดนนะฮะนอกนั้นส่วนพวกพี่เลี้ยงอะไรต่างๆก็จะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายพรบคุ้มครองเด็ก นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะโดนกัก หน่วงเหนี่ยวกักขังอะไรก็ว่ากันไป นะครับรวมทั้งหมดก็ประมาณ30คดีซึ่งจำเป็นต้องมีทนายความ นะครับผมก็ใช้วิชาชีพทนายความก็เรื่องปกติครับ เข้าไปเป็นทนายความให้กับโรงเรียนสารสาสน์ นะครับแล้วก็เป็นทนายความให้กับครูพี่เลี้ยงต่างๆนะพวกพี่เลี้ยงต่างๆครูจุ๋มครูเจิมอะไรนี้ก็เป็นการใช้วิชาชีพ ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เป็นความคิดส่วนตัวของท่านทุกคดีครับ จะต้องมีทนายความ นะครับส่วนคดีคุณจุ๋มเมื่อวานนี้นะที่มีการไปแจ้งความที่เป็นข่าวนะฮะก็ขออนุญาตชี้แจงก็คือว่าคุณจุ๋มเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายขณะ ประชุมแล้วก็แถลงข่าวนะ ที่โรงเรียนนะครับ เธอโดนตบอย่างรุนแรง นะครับส่วนผู้ปกครองอาจจะมีความโกรธบันดาลโทสะหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า ทุกคนไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับบุคคลอื่นเพราะผู้ปกครองก็ดำเนินคดีกับครูจุ๋มเพราะใช้ความรุนแรงกับเด็ก ครูจุ๋มก็ดำเนินคดีกับผู้ปกครองใช้ความรุนแรง กับครูจิ๋มก็แค่นั้นมันคนละการกระทำ นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาได้รับความเสียหายนะโดนตบไปอย่างแรงเนี่ยนะฮะโดนถีบโดนแรงต่างเขาก็ต้องไปใช้สิทธิ์แจ้งความก็แค่นั้นนะครับ
ทีวีข้างบนยังไม่ได้ โอเคนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ขออนุญาตเรียน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านอย่างนี้นะครับ วันนี้กลุ่มผู้ปกครองของ ลูกหลานเรานะครับที่ถูกกระทำนะครับ จากทาง ครูที่โรงเรียนอย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนในสังคมรับรู้มาโดยลำดับเนี่ยนะครับ วันนี้ทาง ผู้ปกครองและทางทนายรณรงค์เนี่ยนะครับก็นำหนังสือมายื่นเพื่อให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินการหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องสำคัญที่ขอให้ดำเนินการคือกระบวนการคุ้มครองลูกหลานเราที่ตกเป็นเหยื่อ ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นรวมทั้ง การคุ้มครองในเรื่องค่าเสียหายทั้งหลายที่ทางผู้ปกครองพึงจะได้รับไม่ว่าจากผู้กระทำครูผู้กระทำหรือทางโรงเรียน ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ หลังจากเกิดเรื่องนี้แล้วเนี่ย ทางสำนักงานอัยการสูงสุดโดยท่านอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับได้สั่งการไปยังพนักงานอัยการ ทุกท้องที่ ที่เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น เหตุผลที่ท่านอัยการสูงสุดสั่งการด่วนลงไปตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าลูกหลานเรา นะครับที่ตกเป็นเหยื่อ จะต้องเข้าไปให้ถ้อยคำนะครับกับทางพนักงานสอบสวน ซึ่งตามกฎหมายแล้วกระบวนการให้ถ้อยคำลูกหลานเราซึ่งตกเป็นเหยื่อ จะต้องมีพนักงานอัยการร่วม ด้วย กับสหวิชาชีพและพนักงานสอบสวนในการคุ้มครองดูแลสิทธิลูกหลานเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โดยกฎหมายไม่เฉพาะประเทศไทยถือว่าเป็นหลักสากลทั่วโลก
ครับก็วันนี้ก็ เข้ามาที่อัยการสำนักงานอัยการสูงสุด ก็มาขอความเป็นธรรม ให้กับ ลูกๆของพวกผมนะครับซึ่งเคสของลูกผมเนี่ยโดนค่อนข้างเยอะมากครับ เท่าที่ ย้อนดูคลิปเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่17ครั้งที่โดนกระทำครับ
เป็นหนังสือที่ยื่น
ก็คิดว่าคงจะได้รับความยุติธรรม มากที่สุดครับ
เราก็ถ้าเราผิดเราก็แค่ยอมรับผิดว่าเราผิดเราก็จ่าย ทำตามกฎหมายครับผมจ่ายค่าปรับตามกฎหมาย
แล้วสิ่งที่ทางพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่ายอมรับผิดขอโทษผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายเด็กเพราะว่าความเครียดจากปัญหาทางครอบครัวนี้ทางผู้ปกครองเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าพูดถึงการว่าขอโทษใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยถ้าเขาสำนึกผิดจริงๆนะครับอันนี้เราพูดจากสำนึกผิดก่อน ผมว่าเขาควรจะมา หาผู้ปกครองทุกท่านนะครับหาทำพิธีทานหาผู้ปกครองทุกท่าน เข้ามาขอโทษ ทุกคนเลย
หันหน้ามองกล้องหน่อยครับ
ต่อหน้าต่อหน้าไม่ใช่ขอโทษผ่านสื่อ คือถ้าเกิดเขามีความจริงใจที่ต้องการที่จะขอโทษจริงๆนะครับโทรศัพท์ผมมีเบอร์ทุกคนนะครับโทรไปขอโทษหรือว่าโทรไปนัดเจอผู้ปกครองแล้วขอโทษต่อหน้ากันดีกว่าครับ แสดงถึงความจริงใจที่ชัดเจนถ้าเขาต้องการที่จะขอโทษจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าขอโทษผ่านสื่อยกมือไหว้ไปแค่นั้นครับผม
คือถ้าแสดงความจริงใจแบบนี้ทางผู้ปกครองก็พร้อมที่จะให้อภัยนะตอนนี้
ก็จริงๆมันก็เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็คงไปย้อนขึ้นมาไม่ได้ ก็การอภัยก็ดีที่สุดแล้วครับ
แต่ขอให้ความจริงใจเท่านั้น
ใช่ครับขอแสดงความจริงใจสักนิดนึงไม่ใช่คุณมา ทำขอโทษผ่านสื่อ ทำแค่ผ่านๆไป
แล้ว
เรื่องนี้ในประเด็นแรกในเกินการวิเคราะห์คนผู้เป็นผู้ปกครองนะลูกถูกทำร้ายค่าเรียนก็แพง นะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเราเราก็ไม่ยอมหรอกมาทำร้ายลูกเราอะไรอย่างนี้นะ แต่ประเด็นก็คือว่าความผิดพูดถึงข้อความผิดตามกฎหมายก่อน ทำร้ายร่างกายโดยไม่มีบาดแผลก็โทษปรับ500ถึง 1,000 บาท 10,000 บาทนะไม่เกินนี้แล้วก็ปรับ100 คดีก็ถ้าสารภาพชั้นโรงพักก็ปรับอย่างเดียวก็จบ นะครับแล้ว กรณีของตอนนี้จะเรียกร้องค่าเสียหายนะครับจาก1ล้านจากโรงเรียนจาก1ล้านต่อคน2ล้านต่อคนขึ้นมาเป็น5ล้านต่อคนเนี่ย นะครับมันจะยังไงต่อไป ก็ฟ้องร้องได้ฟ้องร้องได้ก็ฟ้องร้องทางแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจโน่นนี่นั่น โรงเรียนต้องจ่ายไหม อยู่ที่การพิจารณาของศาลจะเรียก10ล้าน100ล้านหมื่นล้านเลยก็ได้ต่อคนเนี่ยศาลก็พิจารณาเป็นรายๆไปนะจะรวมกันฟ้องหมู่นะครับจะฟ้องเป็นรายๆจะเอาเงินค่าเทอมคืนอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็สามารถทำได้ นะต้องแยกเป็นกรณีนะฮะหนึ่งคดีอาญาคดีอาญาเนี่ยนะครับครูไปทำร้ายเด็กเนี่ยมีความผิดไหมมีความผิดโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทก็แล้วแต่500ถึง 10,000 บาทก็จะปรับเท่าไหร่100 200ก็แล้วแต่ นะครับแต่ละคดี30คนก็30คดีก็ปรับไปนะครับครูมีความผิดนะครับแต่ สองเรื่องของการทำร้ายร่างกายครูการทำร้ายร่างกายครูมีบาดแผลไหมไปตบครูไปถีบครูเนี่ยก็เหมือนกันนะข้อหาเดียวกันก็ปรับไม่เกิน500แต่สรุปก็คือผู้ปกครองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายอมให้อภัยแต่ว่าครูต้องไปขอโทษผู้ปกครองโดยตรงก็จะถอนแค่นั้นนะทีมดูแต่ตอนนี้มันก็มีนะรายการทีวี พาสองฝ่ายเนี่ยมาสู้กันนะจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้เพื่อสร้างปลุกกระแสขึ้นมาให้รายการมีคนดูมากขึ้น ก็เลยทำให้มีที่มาของทนายสองฝ่ายออกมาสู้กันแล้วเป็นที่นายของทนายเดชาออกมาพอทนายเดชาออกมาเสร็จ ก็เลยทำให้เกิดการตอบโต้เป็นพับลิกเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นกลยุทธ์การทำรายการโทรทัศน์นะผมเห็นว่าอ๋อกลยุทธ์การทำรายการยังรู้เลยคนทำคือใคร นะไม่อยากพูดนะแต่ว่าโอเคมันเป็นกลยุทธ์การทำสื่อนะครับให้ได้รับความสนใจ ประเด็นคือเรื่องของ คดีอาญาคดีแพ่งว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องความผิด นะครับของโรงเรียนที่จะต้องมีครูนะครับอัตราจ้างที่จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูผู้ช่วยเนี่ย นะเรื่องใบอนุญาตต่างๆเนี่ยนะของครูต่างๆเป็นความผิดของใคร บางคนก็บอกเป็นความผิดของกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่เป็นความผิดของโรงเรียน นะครับเหมือนเราเปิดสถานบริการหนึ่งแห่งเขาห้ามมีโน่นนี่นั่นแต่เราดันไปทำในสิ่งที่เขาห้ามก็มีความผิด นะเวลาเข้ามาตรวจเจอแล้วก็จับกุมหรือว่าตรวจพบว่าการกระทำผิดก็แจ้งข้อกล่าวหา นะครับว่ามีครูไม่ครบต้องพักใบอนุญาตแต่ประเด็นก็คือบางคนว่าต้องปิดโรงเรียนไปเลย ปิดโรงเรียนไปเลยเนี่ยโรงเรียนสารสาสน์มันมีชั้นตั้งแต่อนุบาลยันม.6 นะ ที่มีปัญหามันชั้นอนุบาลเด็กเล็ก แต่ไปปิดชั้นม.6 แล้วไอ้เด็กที่เหลือมันไปเรียนไหน พูดในแง่ข้อจริงเด็กมันไปเรียนไหน นะ มองอีกมุมหนึ่งว่ามองครอบคลุม นะครับเด็กไปเรียนไหนนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเขาผู้บริหารเขาแฟร์ไหม ในมุมมองของผมในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่งผู้ปกครองเขาก็แฟร์นะเขาก็เอาคลิปวิดีโอให้เลยให้ นะครูเป็นยังไงครูก็ยอมรับสารภาพ นะก็บอกว่ากระทำความผิดจริงนะจะล้อเล่นล้อจริงล้ออะไรแล้วก็แต่ก็ผิด นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวแบบสำหรับโรงเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นแต่จริงๆเคสนี้มันดีนะมันเป็นตัวแบบให้โรงเรียนทั่วประเทศแล้วมันทำไม่ได้นะการไปตีเด็กไปทำร้ายเด็กอะไรเหมือนแต่เดิมไปใช้หลักคิดเดิมโหเมื่อก่อนนี่ผมเรียนนะขนาดมุงฟอร์ดผมโดนไม้เรียวฟาดพัว กระเด็นเลยนะไม่ใช่ธรรมดาสอบตกเนี่ยนะ ต้องไปซ่อมใหม่โดนฟาดเนี่ยพัวพัวพัวเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ โดนฟาดนี่ตูดลายนั่งไม่ได้เป็นเดือนนะ นั่งไม่ติดเลยใครสอบตกเนี่ยโดนฟาดโดนประจานต่อหน้าเลยนะ หน้าห้องประกาศชื่อมาเลยผมก็โดนนะเคยโดนนะถามว่าดีไม่ดีหรอกอยากให้โดนมันไม่อยากโดนอ่ะไอ้ที่ตัดผมกงผมเกรียนมาก่อนผมก็โดนนะโดน <laughs> เนี่ยข้างๆเนี่ยผมยาวขึ้นมาหน่อยสมัยก่อนนี่ขนาดนี้ไม่ได้นะเขาฟืดฟืดขึ้นเลยครูถือกรรไกรถือแบตเตอรี่กดเลย ซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เกิดผู้ปกครองก็ไม่อยากให้มี นะครับตอนนี้ก็กระทรวงศึกษาธิการก็ให้ไว้ผมได้นะครับแต่เรื่องของสารสาสน์เราได้อะไรจากมันนะครับแต่เรื่องคดีเนี่ยมันก็มีแพ่งอาญา แพ่งก็ว่ากันไปฟ้องร้อยล้านพันล้านก็ว่าไปนะก็อยู่ที่ศาลพิจารณานะครับเรื่องของอาญาก็รับสารภาพซะก็จบ นะคดีสิ้นสุดเลยในชั้นพนักงานสอบสวนไม่ต้องไปขึ้นศาลจบละนะครับทั้งสองฝ่ายจะทำร้ายครูครูทำร้ายเด็กจบเลยชั้นพนักงานสอบสวนยกเว้นแต่ปฏิเสธก็ขึ้นศาล นะครับเพราะว่าทำร้ายร่างกายโดยไม่มีบาดแผลไง นะครับถ้าบาดเจ็บเกิน7วันสาหัสนี่โอเคงั้นต้องส่งศาลแล้วนะอันนี้ต้องว่าไปตามกฎหมายของไทย นะครับส่วนเรื่องของใบอนุญาตนะก็ว่าไปตามผิดก็ผิดไม่ถูกก็ถูกแค่นี้ส่วนมากก็ผิดผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับส่วนใครที่จะใช้ในการหาเสียงนะทางการเมืองก็เป็นวิธีที่ดีนะใช้ในการหาเสียงอยู่ข้างผู้ปกครองเพราะว่ากรณีแบบนี้มันกระทบต่อจิตใจ นะครับส่วนทนายสองฝ่ายที่ด่ากันไป <laughs> ด่ากันมานะครับก็ทนายสองฝ่ายมันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นจำเลยหรือโจทก์เนี่ยทั้งสองฝ่ายต้องมีทนายในการต่อสู้ แต่ทั้งสองฝ่ายที่มาต่อสู้มันอาจจะไม่ถูกใจคนดูไง ถูกใจคนดูถูกใจผู้ชม ไม่อยากได้ยินในสิ่งที่ได้ฟัง อยากจะฟังในสิ่งที่ต้องการได้ยินนะแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของเขานะมีบางคนที่ซ้ำว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยฉันไปแจ้งความฉันอยากจะเป็นพยานไปแจ้งความไว้อยากเป็นพยานเกี่ยวอะไรเขาด้วยนะมันเป็นเรื่องของคู่ขัดแย้งโรงเรียนนะครับครูและก็ผู้ปกครองนะก็เด็กมีอยู่แค่นั้นแหละนะฮะตัวละครมีอยู่แค่นั้นอยู่แค่นี้ ส่วนที่เหลือก็นักวิพากษ์วิจารณ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปนะครับแต่สุดท้ายปลายทางของมัน นะฮะก็อยู่ที่ตามเป็นไปตามหลักกฎหมาย นะครับเรื่องทั้งแพ่ง ทั้งอาญานะครับแล้วก็เรื่องของความถูกต้องเรื่องใบอนุญาตนะครูใบอนุญาตโรงเรียน ครูพี่เลี้ยงมันต้องมีหลักเกณฑ์โน่นนี่นั่นอย่างไรถ้ากระทำความผิดก็ต้องมีความผิดตามกฎหมาย <coughs> นะครับจะไปปิดโรงเรียนทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าเด็กชั้นหนึ่งหรือ2ชั้น3ชั้นถูกทำร้ายมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกแล้วนะนี่ก็เรื่องอธิบายเชิงสังเคราะห์นะไม่ใช่อธิบายเชิงวิเคราะห์ เชิงสังเคราะห์เดี๋ยวว่าคดีเนี้ยก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกันไป นะครับก็มีการโทษปรับนะครับแล้วก็จ่ายสินไหมทดแทนจะจ่ายค่าเทอมคืน จะโรงเรียนก็ยอมไม่ได้จ่ายค่าเทอมคืนหรือว่าจะจ่ายเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการฟ้องร้องกันตามกฎหมายต่อไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราได้รับบทเรียนอันหนึ่งนะในข่าวนี้ก็คือว่าการทำร้ายเด็กเนี่ยในปัจจุบันนี้สังคมไม่ยอมรับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรง โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ